รู้ไหมอ่ะแซลมอนที่พวกเราทานกันอยู่เนี่ย มีกี่ชนิด คือบางทีเราไปร้านอาหารที่เราทานปลาแซลมอน เราจะรู้เลยว่า เฮ้ยทำไมร้านนี้รสชาติมันดูดีจังเลยเอ๊ะทำไมมาตรงนี้มันคาวจัง เฮ้ยมาตรงนี้ทำไมเนื้อเหนียวจัง ก็เพราะว่าแซลมอนอ่ะเขามีอยู่หลักๆเลยที่เอามาอยู่ตามท้องตลาดเมืองไทยก็จะมี 3 ชนิด แต่ 3 ชนิดก็คือจะแยกเป็นแซลมอนเลี้ยงกับแซลมอนธรรมชาติ ไอตัวแซลมอนเลี้ยง เนื้อเขาก็จะเป็นสีส้ม แซลมอนธรรมชาติ เนื้อจะเป็นสีส้มอมแดง รสชาติของตัวธรรมชาติ เคลมว่าอร่อยกว่า เคลมว่ารสชาติดีกว่า และก็ราคาสูงกว่าด้วย มาพูดถึง แซลมอนหลักๆที่มีอยู่ 3 ชนิดน่ะก็จะเป็นแซลมอนนอร์เวย์ไอ้ตัวเนี้ย จุดแข็งก็คือราคาถูกสุด จุดอ่อนสีส้มนวลหมายความว่าสีส้มเขาจะส้มจืด มีก้างน้อยเหม็นคาว อีกตัวหนึ่งที่สูงส่งมากคือเรื่องของราคาก็จะกลายเป็นแซลมอนเทราต์ สีแดงอมส้มสีสวยทานดีละมุนลิ้น แต่ว่าแพงเวอร์ กับอีกตัวหนึ่งที่เขาเอามาระหว่างกลางของ2ตัวก็คือแทสมาเนียน ตัวนี้เนื้อปลาจะออกส้มอ่อนกลิ่นไม่คาวมากเหมือนกับนอร์เวย์แต่ว่าเนื้อก็จะนุ่มแต่ไม่ได้ถึงขั้นละลายไปในปาก แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเรามาสายแซลมอนแล้วอะไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์แทสมาเนียนหรือทราวส์ เรา ก็กินได้ อร่อยดี อุ้ย ลืมบอกไปเลยว่าที่ทำยำให้ดูในวันนี้เป็นสูตรยำตามใจฉัน แต่ว่าทำออกมาแล้วแบบอร่อยเวอร์ เป็นใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด บวกกับพริกเผา คนให้เท่ากันแล้วก็ใส่ผักที่เราชอบ โรยแต่งหน้า ด้วย หอมเจียว คือแบบเป๊ะมากสูตรนี้แม่บอกเลยว่า number one จ้า